ภายในคอนโดหรูใจกลางกรุงเทพ ห้องนอนถูกปิดตายด้วยกุญแจเก่าแข็งแรง เสียงเคาะประตูดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้พอที่จะได้ยิน ชายหนุ่มในชุดสูทขาวสะอาด เขาคือซีอีโอหนุ่มที่มีอีกบทบาทหนึ่งคือหมอ เหงื่อเม็ดใหญ่เกาะเต็มหน้าผาก ลมหายใจขาดห้วงและแรงกดดันในอกเพิ่มขึ้นทุกวินาที ข้างนอกห้องมีเพียงความเงียบงัน ไฟเพดานกระพริบวูบวาบ เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ ความอึดอัดแผ่กระจายรอบตัวเขา ในอีกมุมหนึ่งของตึก สาวบ้านนาที่เพิ่งเข้ามาทำงานเป็นแม่บ้าน เธอเดินถือถังน้ำและผ้าเช็ดพื้น แสงไฟอ่อนสะท้อนกับหยดเหงื่อบนใบหน้าของเธอ เธอหยุดกระทันหัน ได้ยินเสียงทุ้มต่ำจากห้องที่ปิดล็อก เหมือนเสียงคนพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองรัว เธอก้มลงมองกุญแจเก่าที่เป็นสนิม ไม่มีเครื่องมือใดจะช่วยได้ มือเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตาแน่วแน่เต็มไปด้วยความกล้า เธอใช้เล็บกรีดตามร่องกุญแจ เสียงเหล็กเสียดสีกับผิวเล็บแหลมคม เจ็บจนเลือดซึมออกมา แต่เธอยังคงฝืนทำต่อไป ภายในห้องชายหนุ่มล้มลงใกล้ประตู เสียงหายใจดังขาดเป็นช่วง ความมืดเริ่มบีบเข้ามาในสายตาเขา กลิ่นสนิมผสมกับกลิ่นเลือดที่คละคลุ้ง กุญแจเริ่มขยับทีละน้อย เสียงดังคลิกเบาๆ หัวใจหญิงสาวสั่นสะท้าน เหมือนเส้นด้ายที่พร้อมจะขาดทุกเมื่อ เสียงคลิกดังชัดขึ้นอีกครั้ง บานประตูสั่นสะเทือนเล็กน้อย หญิงสาวออกแรงสุดกำลัง จนกุญแจเก่าหลุดหมุนกลับ ประตูค่อยๆเปิดออก แสงไฟสลัวจากทางเดินส่องเข้าไป เผยให้เห็นร่างซีอีโอหนุ่มที่นอนหมดแรง ใบหน้าซีดเผือดเหมือนไร้ชีวิต หญิงสาวรีบก้าวเข้าไป เสียงหัวใจเธอเต้นดังในหู เธอเอื้อมมือแตะไหล่เขา ความเย็นเฉียบทำให้เธอสะดุ้ง กลิ่นอับในห้องปะปนกับกลิ่นยาทำให้หายใจติดขัด สายตาของเธอเล่ไปทั่วห้อง ข้าวของกระจัดกระจายเหมือนผ่านการต่อสู้ ชายหนุ่มกระพริบตาช้าๆ เสียงแผ่วเบาเล็ดลอดจากริมฝีปาก เหมือนเรียกหาความช่วยเหลือครั้งสุดท้าย หญิงสาวกัดฟันแน่นและยกแขนเขาขึ้นพาดบ่า ความหนักของร่างชายหนุ่มถาโถมลงมา แต่เธอไม่ยอมปล่อย เหงื่อและเลือดจากนิ้วมือหยดลงบนพื้น เสียงรองเท้าเธอลากไปตามทางเดินแคบและยาว แสงไฟด้านนอกสว่างวูบ เหมือนจะดับทั้งชั้น หญิงสาวหันไปข้างหลัง ความมืดกำลังเคลื่อนตามมาอย่างน่าหวาดหวั่น เธอเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เสียงลมหายใจหอบกระแทกอก แขนที่แบกร่างเขาเริ่มชาและสั่น แต่เธอยังคงก้าวต่อไปโดยไม่หยุด เสียงฝีเท้าของเธอก้องกังวานในโถงเงียบ ทุกย่างก้าวเหมือนถูกใครบางคนจับจ้อง เงาดำบนผนังโยกไหวตามแสงไฟกระพริบทำให้หัวใจเธอแทบจะหยุดเต้น ทันใดนั้นเสียงประตูเหล็กชั้นล่างปิดดังปัง สะท้อนก้องราวกับถูกล็อกกั้นไว้ หญิงสาวชะงักหันมองด้วยความตกใจ ความมืดเข้าปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทาง ชายหนุ่มเริ่มหมดสติอีกครั้ง เสียงหายใจของเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน หญิงสาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม แววตาเต็มไปด้วยความกลัวและความเด็ดเดี่ยว เธอรวบรวมแรงสุดท้าย ลากร่างเขาผ่านความมืดที่หนาทึบ เสียงเสียดสีกับพื้นเย็นเฉียบทำให้สั่นสะท้าน ทุกวินาทีคือการแข่งกับเวลาและความเงียบที่กดดัน เสียงลมหายใจของหญิงสาวดังชัดในความเงียบ เหมือนเสียงเดียวที่หลงเหลืออยู่ในทั้งอาคาร เหงื่อไหลเข้าตาแสบจนมองไม่ชัด แต่เธอไม่หยุดแม้สักก้าวเดียว มือของเธอสั่นจนแทบควบคุมไม่อยู่ นิ้วที่แตกมีเลือดไหลหยดลงพื้นเป็นทาง ราวกับทิ้งสัญลักษณ์ลึกลับไว้ข้างหลัง เธอกลัวว่าจะมีใครตามรอยนั้นมา เมื่อถึงบันไดหนีไฟ กลิ่นเหล็กขึ้นสนิมชัดเจนจนแทบอาเจียน บันไดมืดทึบเหมือนช่องว่างที่ไร้จุดสิ้นสุด เสียงลมแทรกผ่านราวบันไดเย็นเฉียบ หญิงสาวก้าวลงทีละขั้น ร่างชายหนุ่มหนักอึ้งเหมือนก้อนหินผูกคอ เสียงหายใจเขาขาดห้วงดังสั้นและแผ่วทำให้เธอใจหายวาบทุกครั้งที่ได้ยิน ทันใดนั้นข้างล่างบันได เสียงบางอย่างดังขึ้นแผ่วเบา เหมือนเสียงเหล็กขูดกับพื้น สะท้อนขึ้นมาตามช่องว่างมืดมิด หัวใจหญิงสาวแทบหลุดออกมาจากอก เธอหยุดนิ่งทันที หูเงียบฟังเสียงที่ดังสะท้อน เหล็กเสียดสีกับพื้นดังครืดคราดเหมือนมีใครกำลังลากบางสิ่ง อากาศเย็นวูบผ่านขึ้นมา เส้นผมเธอลุกชันราวกับถูกใครเป่าใกล้หู เธอกำมือแน่นยิ่งขึ้น แม้เลือดจะไหลออกจากแผลไม่หยุด ร่างซีอีโอหนุ่มขยับเล็กน้อย เสียงครางเบาหลุดออกจากลำคอ เธอรีบประคองเขาให้มั่น ดวงตาจ้องไปยังเงามืดที่ขยับอยู่เบื้องล่าง บันไดทอดยาวเหมือนไม่สิ้นสุด เสียงโลหะเสียดสียังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาทุกขณะ จนเธอไม่อาจบอกได้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในความมืดนั้น หญิงสาวกัดฟันแน่น เสียงหัวใจเต้นรัวไม่ต่างจากกลองศึก เธอพยายามก้าวลงทีละขั้น แต่ขากลับสั่นจนแทบไร้แรง เงามืดเบื้องล่างเริ่มก่อตัวชัดขึ้น เหมือนร่างใครสักคนยืนรออยู่ แสงไฟกระพริบสะท้อนวูบวาบ เผยให้เห็นประกายวาวของโลหะยาวในมือ เสียงโลหะกระแทกกับราวบันไดดังแกรก หญิงสาวสะดุ้งจนเกือบปล่อยชายหนุ่มหล่น เธอหอบหายใจถี่ กลิ่นสนิมและกลิ่นอับเข้าปนจนเวียนหัว ร่างซีอีโอหนุ่มแน่นิ่งไปชั่วขณะ ความเย็นจากตัวเขาไหลเข้าสู่แขนเธอ ดวงตาเธอเบิกกว้าง เสียงฝีเท้ากระทบขั้นบันไดดังชัด ก้องกังวานขึ้นมาทีละก้าว หญิงสาวหายใจติดขัด ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เธอกระชับร่างซีอีโอหนุ่มแน่นขึ้น แม้ไหล่จะเจ็บจนชา แต่เธอไม่ปล่อยให้เขาหลุดมือ สายตาจ้องเงาดำที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ประกายโลหะสะท้อนวูบอีกครั้งทำให้เธอมองเห็นปลายแหลมวาววับ บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้ง เหมือนอากาศถูกดูดออกไปจนหมด เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว แผ่นหลังชนเข้ากับผนังเย็นเฉียบ เสียงหัวใจดังในหูจนกลบทุกสิ่ง ขณะที่เงานั้นหยุดนิ่งอยู่เพียงไม่กี่ขั้นด้านล่าง ความเงียบปกคลุมทั่วบันได หญิงสาวแทบไม่กล้ากระพริบตา ดวงตาเธอสั่นไหวด้วยความกลัว แต่ยังฝืนยืนประจันหน้า เงาดำนั้นไม่ขยับไปไหน เพียงยืนจ้องขึ้นมาด้วยท่าทีเย็นชา ลมหายใจต่ำๆดังลอดออกมา หนักแน่นจนสะท้อนก้องในช่องแคบซีอีโอหนุ่มส่งเสียงครางเบา เหมือนขอให้เธออย่าหยุด หญิงสาวกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เลือดสดหยดลงบนบันได ทันใดนั้นไฟกระพริบวูบแรง ส่องให้เห็นใบหน้าครึ่งหนึ่งของเงาดำ เป็นดวงตาคมกริบวาววับ ที่กำลังจับจ้องเธอไม่กระพริบ เลือดในกายหญิงสาวเย็นวาบ ความกลัวแล่นขึ้นสู่ต้นคอ เธอกลั้นหายใจชั่วขณะ สายตาจับจ้องไปที่ดวงตาคมกริบนั้น เงาดำขยับเล็กน้อย เสียงโลหะครู่กับราวบันไดดังสะเทือน เหมือนการขู่เตือนโดยไม่ต้องเปล่งคำพูด หญิงสาวขนลุกซู่ไปทั้งตัวซีอีโอหนุ่มกระตุกไหล่เบาๆ ลมหายใจเขาอ่อนแรงจนแทบขาดห้วง เธอรู้ทันทีว่าเวลาไม่รออีกต่อไป ต้องหาทางพาเขาผ่านตรงนี้ไปให้ได้ แสงไฟดับวูบหนึ่งครั้ง ทั้งบันไดมืดสนิทอย่างกระทันหัน ความเงียบถามหนักยิ่งกว่าเดิม เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทีละก้าวก้องสะท้อนเหมือนดังก้องจากทุกทิศทาง หญิงสาวหายใจแรง หัวใจเต้นกระแทกจนแทบทะลุออกจากอก เธอรวบรวมแรงทั้งหมด พยายามลากร่างซีอีโอหนุ่มขึ้นไปข้างบน แต่ขาแทบไร้เรี่ยวแรง ทุกก้าวเหมือนหนักกว่าก้าวก่อน เสียงโลหะกระแทกกับราวบันไดดังขึ้นอีกครั้ง แหลมคมจนหูชา เหมือนเสียงเตือนว่าหนีไปไม่ได้ บรรยากาศรอบตัวหนาวเย็นจนเส้นผมลุกชัน ทันใดนั้นไฟกระพริบติดขึ้นสั้นๆ เผยให้เห็นเงาดำที่อยู่ห่างเพียงไม่กี่ขั้น สายตาแข็งกร้าวและมือที่ยกโลหะสูงขึ้น พร้อมจะฟาดลงมาได้ทุกเมื่อ หญิงสาวตาเบิกกว้าง สติแทบหลุดลอยไปกับความหวาดกลัว เธอขยับก้าวถอยหลังอย่างลนลาน แต่หลังชนเข้ากับผนังปูนเย็นเฉียบอีกครั้ง ร่างซีอีโอหนุ่มหนักอึ้งกดทับลงบนบ่า เสียงหายใจเขาแผ่วจนแทบดับ กลิ่นเลือดและสนิมผสมปนเปกันในอากาศทำให้เธอแทบอาเจียน เงาดำเงื้อโลหะขึ้นสูง ประกายสะท้อนวาบในความมืด เสียงเหล็กเสียดหินดังชัดเจน เหมือนจะฟันลงมาในเสี้ยววินาที หญิงสาวกัดฟันกรอด ความเจ็บปวดจากแผลที่นิ้วแทบไร้ความหมาย ดวงตาเธอฉายแววตัดสินใจครั้งใหญ่ ก่อนจะออกแรงผลักร่างชายหนุ่มไปข้างหน้าเต็มกำลัง ร่างซีอีโอหนุ่มล้มกลิ้งไปตามขั้นบันได เสียงกระแทกดังสนั่นสะท้อนก้อง หญิงสาวรีบพุ่งตามไป แม้หัวใจสั่นระรัวเหมือนจะขาด โลหะฟาดลงใส่พื้นตรงที่เธอยืนเมื่อครู่ เสียงดังปังจนสะเทือนทั้งบันได เศษปูนกระเด็นใส่แขนและแก้ม ทิ้งรอยแผลถลอกและความแสบแผ่วลึก เธอไม่กล้ามองกลับไปข้างหลัง เพียงรีบคว้าตัวชายหนุ่มขึ้นอีกครั้ง กล้ามเนื้อทั้งแขนและขาแทบฉีกขาด แต่สัญชาตญาณผลักดันให้เธอไม่หยุด เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังตามมาเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบแต่มั่นคงเหมือนผู้ล่า เงามืดเคลื่อนใกล้เข้ามาทีละน้อย พร้อมกับประกายโลหะที่ยังสะท้อนวาววับในความมืด เสียงฝีเท้าหนักค่อยๆตามมาใกล้ขึ้น หญิงสาวกัดฟันแน่นดึงร่างซีอีโอหนุ่มออกแรงสุดท้าย บันไดทอดลงสู่ชั้นล่างในที่สุด แสงไฟฉุกเฉินส่องสว่างขึ้นตรงทางออก เสียงประตูเหล็กเปิดดังเอียด เธอพาร่างเขาลงไปในโถงกว้าง ทันใดนั้นเสียงไซเรนรถกู้ชีพดังขึ้นนอกตึก ไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบสะท้อนเข้ามา ชายหนุ่มถูกทีมแพทย์เข้าประคองทันที หญิงสาวหอบหายใจแรงจนแทบทรุด เหงื่อและเลือดไหลท่วมตัว แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ เธอหันกลับไปมองบันไดมืด ไม่มีเงาดำเหลืออยู่ตรงนั้นอีก เพียงความเงียบว่างเปล่าและกลิ่นสนิมที่ลอยค้าง ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเงาฝันที่หลอนลึก ซีอีโอหนุ่มลืมตาช้าๆ ดวงตาเขาสบกับเธอด้วยแววสั่นไหว ริมฝีปากเอ่ยคำขอบคุณเบาๆ ก่อนที่สติจะดับไปภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ หญิงสาวทรุดตัวนั่งลงกับพื้น ปล่อยน้ำตาไหลเงียบๆท่ามกลางแสงไฟกู้ชีพ เธอรู้ดีว่าชีวิตเพิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล จากเพียงแม่บ้านธรรมดาสู่ผู้ที่ได้ช่วยชีวิตชายหนุ่มผู้ทรงอำนาจ